รายการต่อไปนี้นะครับจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำหรือสนับสนุนให้ทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำอย่างใกล้ชิดนะครับ ก่อนเข้ารับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามเพจ Hello Go Hub แล้วก็กดติดตามช่อง Hello Go Hub ด้วยนะครับกดตรงนี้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 เลยนะครับผม
สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับโกนะครับแล้วก็ Channel Hello Go ครับนะครับผมอยู่กับเว็บเว็บเดิมครับผมกับ Slot เอ็ก โอ Game แปดแปด นะฮะทุกคนวันนี้นะครับโกเองครับก็พาทุกคนมาที่ PGSLOT เหมือนเดิมนะฮะแต่เกมอาจจะไม่ใช่เกมนะทุกคนเกมเกมนี้เลยนะครับวันนี้โกจะพาทุกคนมาเล่นเกม อ่า หาแป๊บนะครับ Fortune โอ เอ็กซ์ ครับผม Ox ครับ Ox ที่แปลว่าวัวนะฮะวัวตัวผู้นะฮะ หรือแบบมันเป็นเกมแบบว่าเหมือนเขาบอกว่าอะไรนะวัวที่รวยที่สุดปะอ่ะประมาณนั้นนะครับผม เพื่อไม่รอช้าครับผมไปเลยครับผม ก่อนที่จะเข้าไปเล่นนะครับเราก็เข้ามาดูตารางการจ่ายเงินก่อนนะครับเป็นเขาเรียกว่าธรรมเนียมของโกแล้วกันนะครับที่จะเข้าไปเล่นเกมแต่ละเกมจะต้องมาดูที่ตารางการจ่ายเงินของมันก่อนนะฮะ อันนี้นะครับผมก็หลักๆแล้วก็แต่ว่ารู้สึกว่า อันนี้จะมีน้อยแสดงว่ามีสามตารางเอ้านั่นไงครับสามตารางจริงด้วยพูดยังไม่ทันขาดคำเลย วันนี้มาที่เบส สองพัน บาทครับผม เกมใหม่ครับผมต้องมาสูงนิดนึงนะฮะโอ้โหไว้อ๋ออันนี้มันจะสะมันการสะสมไว้นะทุกคน อือหือ คือเอ้ยเอ้ย เป็นโอ้โห ไวไปเปล่าวะ อ๋อไวมาครับโอ้โห มันต้องได้เป็นส้มมาทุกคน อือหือ สวยอือหือไม่ ยังไม่แตก อ่างเปามาครับ ยังไม่ได้ครับผม ส้มมา ส้ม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 ครับผมโอ้ย หกสิบครับ บิ๊กวินครับผม ฟาดไปสิครับฟาดไปสิครับ สี่ร้อยกว่าแล้วสี่ร้อยกว่าแล้วครับผมโอ้โหแม่งวัวแดบวัวแดบ วัวแดบโชว์เย้ วัวแดบโชว์ ขอบคุณขอบคุณสำหรับหกร้อยครับผม แม่งโคตรเกรียนวัวแดบโชว์ ขออนุญาตนะครับทุกคนอุ๊ย ผมอาจจะ เอ่อเสียงแหบไปหน่อยวันนี้นิดนึงนะฮะ ถือว่า ล็อตแรกก็คือแบบกระฉูดเหมือนกันนะฮะผม เออเออเอาสิ อ่านะครับ เดี๋ยวผมจะขอ เดี๋ยวเดี๋ยวก็แล้วว่าจะปรับ ไม่ไม่ปรับกัน <laughs> แม่งตื่นเต้นอยู่ โอ้ย ให้มาโหดจัด นี่ครับผม ถือว่า ถ้า ถ้า ถ้าพูดถึงใน ใน ในช่วงของเกมนะ ถือว่าเกมอยู่ในเกมที่แบบว่า ถือว่าใช้ได้นะครับ ใน ในช่วงแรกๆที่มันแตกนะ หมายถึงว่า หมายถึงว่าในช่วงแรกๆที่แบบว่ามาแล้วได้เลยอย่างเงี้ย อ่า เกมนี้มันจะสังเกตในการบิง ในการแตกของมันอ่ะ มันจะแตกเป็นแนวของบิงโกนะครับ ซึ่งจะต้องมีเหมือนกันสามช่อง อาจจะเป็นแนวทะแยงนะครับ แนวนอนนะฮะ อย่างนี้นะครับ ถึงจะสามารถ เอ่อ บิงของอันนี้ได้นะฮะ ส่วนในกรณีของไว้นะครับ ก็ต้องสะสมนะครับ เรื่อยๆอย่างเงี้ยแล้วมันกว่ามันจะกลายเป็นวัวสีทองเนาะ มันก็แบบ คือเราก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นวัวสีทองตอนไหนเหมือนกันนะฮะ ฟ้าบ นี่เอามาแล้วผมวัวทอง อือหือ อะไรวะ มาเพื่อ โอ้ย มาแล้ว โอ้ย เหมือนมันหลอกเราอะ โอ้โห ขอบคุณครับ สองร้อยบาท เจ็ด มาครับ โอ้ย หกบาท แก้วน้ำนี่คือจะได้น้อยที่สุดเลยอะ แต่แบบคอยดูนะมันจะออกแต่แก้วน้ำนะ คือแบบว่ามันจะเริ่มออกแต่แบบว่าสิ่งที่มันได้น้อยๆให้เรา โอ้โห ไม่แฟร์ ไม่แฟร์ อุ้ย มาครับผม นี่ ยังให้ยัง คือตอนนี้ยัง ป๊าบ นี่ มาแล้วครับผม หัวทองมา ยัง ยังไม่ทอง โอ้ย มาแล้วผม เรียบร้อย โอ้ย big win ครับ big win นี่ big win โคตรโหดเลย เจ๋งจัด ตอนนี้มาที่อยู่ที่ สองพันหกร้อย แล้วผมเล่น bet สักสี่สิบ ไว้มา หืม สี่สิบ ขอแตกสักทีเถอะ นี่อัดขึ้นมาสุดแล้วนะ โอ้ย อุ้ย สวย บูย ยังไม่แตก ผมต้องเอาเบสลงแล้วล่ะครับ คือแบบว่าถ้าในกรณีอย่างนี้ต้องเอาเบสลงนะฮะ เดี๋ยว ขออีกสองตานะ อืม ยังใจเย็นอยู่ฮะยังใจเย็นอยู่ อุ้ย อุ้ย ไว้มาครับผมเรียบร้อยครับ ยัง อุ้ย แปดสิบบาทเองเหรอ นี่คืออัดเบสขึ้นสูงมากเลยนะสี่สิบอะ สำหรับเกมใหม่ของผมถือว่าแบบเป็นเบสที่ค่อนข้างจะสูงนะฮะ โอ้ย สวยงาม ก็นะฮะฝากด้วยครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะครับทาง Channel Hello Wen Go Hub และก็เป็นแฟนเพจ Facebook Hello Wen Go Hub เหมือนกันแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งครับผมช่องทาง TikTok ครับผม Channel นะครับเอ่อช่องทาง TikTok Hello Wen Go Hub เหมือนกันนะฮะก็เข้าไปติดตามกันได้แต่ตอนนี้โอ้ยเลข โอ้ จะมาเพื่ออู้เจ้าอ่างเปามาเมื่อกี้นะผมบิ๊กโบนัสผมแตกเลยบอกเลย โอ้ย โหดจัด มาผมแปดสิบ ถ้าส้มมานี่จะสวยมาก ยังไม่ได้ครับผมหมุนต่อไปครับไว้มาครับผม สะสมมาอีกสองฮะ สะสมไปแล้วอีกสอง อุ้ย นี่ครับผมมาอีก สองร้อยครับผมสองร้อย แต่ตอนนี้คือทุนเราค่อนข้างจะค่อยๆลงไปเรื่อยๆฮะผม ค่อยๆหายไปเรื่อยๆนะฮะ โอ้โหมาอีกหกบาทพอได้กำลังใจเล็กๆน้อยๆฮะ อัดมา สี่สิบ โอ้ย ฟ้าบสวยงาม ฟ้าบ ฟ้าบโอ้ยไว้มาครับผม เรียบร้อยไหมครับ เรียบร้อยไหม ไว้มายี่สิบบาท อือหือ โอ้โหส้มมาครับผม สวยงามครับ อุ้ย มาแล้ว มาแล้วครับ แปดสิบบาทครับผม ฟ้าบ ไม่ได้ใกล้เลยโอ้โหไว้มาครับไว้มา โอ้ย เกือบไปแล้วส้ม โอ้โห อื้อหือ โอ้โห ยังไม่ได้อีก <laughs> ว้า ก็ ก็แบบหมุนไปเรื่อยๆก่อนครับ แต่ว่าเราต้องดูเช็คก่อนนะครับ ตอนนี้เหมือนว่ามันเริ่มดูดแล้วผมก็เลยต้องลดเบสลงมาเหลือยี่สิบบาทนะฮะ โอ้ย ยังไม่เข้านะฮะ วันไหนมันจะกลายร่างเป็นสีทองอีกวะ <laughs> โอ้โห คือพอมันได้ดูดแล้วมันดูดจริงนะเกมเนี้ย แต่พอมันแบบ พอมันแตกก็บิ๊กวินอะ เออ เนี่ย เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย ส้มมาหือ ไว้มาครับ เรียบร้อยไปแล้ว อุ้ย มาสีทองแล้วครับ โอ้โห คือถ้ามันเป็นสีทองมันต้องรอให้ตัวที่เป็นตัววงหมุนอะ มันย่อลงไปด้วยอะ มันจะได้ เราถึงจะได้โบนัสทุกคน เออ เออ นี่ หมุนอีก นี่ หมุนอีก หมุนอีกจ้า สองร้อยมา ป๊าบ ยัง ยัง อุ้ย อุ้ย คิดว่าจะย่อลงไปซะละ คือยังได้วัวทองก็จริงทุกคน แต่ว่าตัวฟรีข้างหลังมันยังไม่ย่อลงไปอ่ะ คอยดูนะ คอยดูนะว่าถ้าสมมติว่าเราจะได้มันจะย่อลงไปได้ แต่ว่าขอให้ผมได้ก่อนเถอะ แต่ผมจะบอกว่ามันจะย่อลงไปยังไงนะครับ นี่ครับผม มันจะย่อลงไปแบบนี้ครับ แล้วตัวนี้จะกระโดดขึ้นมา ส้มมาไหมครับ ส้มมาไหม ส้ม ส้ม อื้อหือ ส้มไม่มา เอ้ย เงินครับ กองเงิน กองเงินสีน้ำเงิน หยุด อื้อหือ คือมาแค่ห้าร้อยอ่ะทุกคน ไม่ปะ ขออีกได้ไหม ไม่ได้แล้วอ่ะ คือจะมาได้แค่เท่านี้จริงๆหรอ ขออีกรอบได้ไหมครับ อืม ผมอยากได้แบบใหญ่ๆเลยครับผม อือหือ ก็ไม่รู้จะสะสมไว้ยังไงหรือผมก็จับ อ่า ลักษณะของการเคลื่อนไหวของไว้ไม่ออกเหมือนกันนะคะ อืม เรียบร้อย โบเชอุ้ย สวยแล้วแหละอุ้ยขอครับเรียบร้อยครับผม สิบคูณไปอีกสองสองร้อยคูณไปอีกสองร้อยคูณไปอีกสิบอะ สองพันสิสองพันใช่ไหม สองพันใช่ไหมวะ เออสองพันสิวะ อุ้ยใช่ครับผมเรียบร้อยครับผม ไหวแล้วครับ สอง สองร้อยครับผมพันสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอืมเรียบร้อยครับสองพัน ฮู้ เล่นแม่งแทบเหนื่อยนะครับลุ้นที่ผายนะครับเอาละครับผมวิดีโอนี้นะครับผมผมไม่ได้จัดทำขึ้นมานะครับเพื่อสนับสนุนให้เรียกออกเลียนแบบครับผมจัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงโดยเฉพาะนะครับเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะครับและใครที่อยากเล่นเกมเกมนี้ครับผมกับ เอ่อ Fortune Ox นะครับที่แปลว่าวัวตัวผู้นะครับก็สมัครคลิปด้านล่างครับผมโกได้แปะลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับและที่สำคัญผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel Hello Wen Go Hub ด้วยนะครับและอีกช่องทางหนึ่งครับแฟนเพจ Facebook Hello Wen Go Hub เช่นกันครับผมและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้โกขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ